เรื่องราวดีๆเนาะของเราทั้งคู่ที่ไปสร้าง
ครับ
อ่าอาคารอเนกประสงค์กับแฟนคลับมาที่สระบุรีครับ
ก็ถือเป็นโปรเจกต์ดีๆนะครับที่แบบว่าเรานะครับแล้วก็แฟนคลับที่ร่วมกันสร้างแบบว่าเป็นอาคารที่สระบุรีนะครับผมแล้วก็แฟนๆทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็ร่วมกัน donate นะครับผมทำให้แบบเกิดอาคารนี้ขึ้นมานะครับผม
ครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็
นะฮะ
ภูมิใจครับ
ครับ
ก็ขอบคุณแฟนๆมากๆเลยครับที่ที่ทำโปรเจกต์ดีๆแบบนี้นะครับเพราะว่ามัน เกิดประโยชน์กับน้องๆกับสังคมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ดีใจมากๆครับ
อย่างตอนนี้โครงการไปถึงไหนแล้วคะ
โอ้ตอนนี้ก็เริ่มเปิดใช้งานนะครับเราก็เห็นแบบ
ใช่ครับ
feedback บอกว่ามีการแบบประชุมมีการให้น้องๆไปร่วมใช้อาคารเราก็แบบเรายิ่งแฟนๆเห็นเรายิ่งดีใจอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่แบบว่าเขาได้ใช้จริงๆอะครับ
อันนี้แฟนๆรวบรวมแบบกำลังอะไรทำกันนานขนาดไหนคะกับ
เริ่มลง
เอ่อรวบรวมกำลัง
คือจริงๆฟลุ๊กก็เห็นว่าแฟนๆเขาใช้เวลาหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาวางไว้ว่าจะเป็นแบบโปรเจกต์เล็กๆเนาะ
ครับ ใช่ฮะ
แล้วก็พอทีนี้เหมือนกับทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีอะไรเงี้ยครับเงินเงินทำบุญมันค่อนข้างที่จะเยอะเขาก็เลยแบบว่าขยายโปรเจกต์สร้างเป็นอาคารอเนกประสงค์แทนอะไรเงี้ยครับผม
ถามถึงชื่ออาคารหน่อยสิคะ
ครับ
ครับ
ตอนที่รู้ชื่ออาคารแล้วรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
โอ้รู้สึกเป็นเกียรตินะฮะเป็นเกียรติที่เป็นแบบชื่อพวกเราจริงๆเนี่ยอยากให้เป็นชื่อของแบบ
ครับ
ว่า My Blue ด้วยซ้ำแต่แบบ
My Blue ด้วย ซ้ำเออครับ
ก็เป็นเกียรติที่แบบเป็นชื่อพวกเราอะไรเงี้ยครับผม
ครับผมก็ดีใจเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยคิดว่าจะมีชื่ออาคารเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
ใช่ฮะ
หลังจากนี้แฟนๆมีโปรเจกต์อะไรอีกไหมอะคะ
โอ้ยผมว่าน่าจะมีมีอีกเยอะนะฮะอีกเยอะที่แบบว่าเป็นมาสร้างบุญกุศลร่วมกันแล้วมาทำดีด้วยกันอย่างเงี้ยผมว่าเป็นอะไรที่แบบน่าทำด้วยกันนะครับผม
น่าจะมี ใช่ครับ ครับ
ถือว่าเป็นคู่จิ้นคู่บุญอีกหนึ่งคู่ไหมโอมฟลุ้คที่แบบเออแฟนคลับโอ้โหขนาดนี้ยอด
<laughs> คือ
ถ้า
ก็แบบ
เรียกเป็นว่าเราพวกเราชอบทำบุญกันดีกว่าเออก็เลยแบบว่า
อ่า ถ้าเกิดงี้ก็ถือว่าแฟนแฟนแฟนดอมของพวกเราก็เฮ้ยก็ดีนะฮะเป็นแบบผู้บุญอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะ
เออชอบทำบุญกัน ครับ
เหมือนกับเราสองคนแบบว่าเติบโตคู่เราอะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเนาะปีนี้ก็คือสามปีแล้วอะไร
ครับ
ครับ
อย่างเงี้ยเออเห็นพี่โอมแบบว่าไปอะไรนะร้านน้องโฟกอ่า
ครับอืม
ช่วงนี้คือแบบเรามีกิจกรรมอะไรร่วมกันอีกไหมเอ่ย
ก็กิจกรรมร่วมกันก็น่าจะเป็นนี่แหละครับถ่ายซีรีส์ <laughs> ที่ทำร่วมกัน
นะฮะ ถ่าย
แล้วก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายซีรีส์แล้วก็อีเวนต์ต่างๆนะครับผมก็สามารถจ้างได้นะครับผมแล้วก็ว่างเสมอนะครับผมสำหรับโอห์มฟลุ้คแล้วก็เพื่อนๆและแม่นายทุกๆคน
เออ ครับ ครับผม
นะครับผม
คะ
ตอนนี้ก็ถือว่าแน่นอะไรขนาดไหนครับสำหรับคู่เราทั้งซีรีส์ทั้งอีเวนต์ทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ฮะ โอ้จริงๆก็ก็ทำงานเนาะก็อาจจะไม่ได้แน่นขนาดนั้นแต่ว่าเราก็ก็ดีใจที่เราได้ทำงานได้ถ่ายซีรีส์ได้แบบว่ามาเจอแฟนๆได้ออกอีเวนต์ซึ่งวันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งสำหรับเราเหมือนกัน
อืมครับ
ที่เราได้มาแบบว่านะฮะ
ห่างหายจากอีเวนต์มานานอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น
สนุกแล้ว ห่างหายนะ
ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่รู้สึกตื่นเต้นมากๆเหมือนกับช่วงแรกๆที่เข้าวงการเลยอะไรเงี้ย
ครับ โอ้
รู้สึกยังไงที่แบบว่าคู่เราอ่ะแบบเหมือนแฟนๆยังคอย support อยู่ตลอดเวลาแล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
ทั้งๆที่แบบเหมือนช่วง gap time มันก็ห่างกันนิดนึงเนาะ
ครับ
การกลับมาเล่นคู่กัน
เป็นเกียรติมากๆเลยครับ เพราะว่าเราเราไม่คิดว่าแฟนๆจะแบบรักเราแล้วก็เหนียวแน่นกันขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ชื่นชอบทั้งในตัวพี่โอมตัวฟลุ๊คแล้วก็ชื่นชอบในความเป็นเราทั้งสองคนนะนะครับแล้วก็ รักทุกคนเหมือนกันเหมือนที่ทุกคนรักเราครับ
ขอบคุณจริงครับผมสำหรับการ support การแบบว่า support support ที่ดีแล้วก็เหมือนให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นผลงานใดๆก็ตามนะผมก็ดีใจมากๆก็ขอให้อยู่กันแบบเนี้ยอยู่กันมีความสุขอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆครับ
อัปเดตผลงานหน่อยตอนนี้มีซีรีส์มีอะไรกี่เรื่องคะทั้งคู่
อ่าอัปเดตผลงานเรื่องล่าสุดของเราเลยวันนี้เป็นไงครับฟลุ๊ค
ครับก็เรื่องเอ่อ Love at Nine นะครับ Oh My Sunshine Night นะครับผมก็จะเป็นซีรีส์ที่กำลัง on air อยู่นะตอนนี้นะครับ
ครับ ก็เป็นเรื่องที่เรามาเปิดให้ดูทุกคนดูในวันนี้ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก แล้วก็กำลังถ่ายทำซีรีส์ หกศูนย์เก้า Bedtime Story อยู่ครับผมก็คาดว่าจะ
ครับ ครับผม
on air ประมาณปลายปลายปีนะครับ
ปลายปี ครับ
แล้วอย่างเรื่องเนี้ยค่ะคือโปรเจกต์มันค่อนข้างแบบยิ่งใหญ่มากอะไรเงี้ยเออรู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวคือแบบแฟนๆจะต้องคาดหวังอะไรแค่ไหน
ครับ โหคือจริงๆเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่มากจริงๆเพราะว่าเราพี่นิวเนี่ยแบบทุ่มทุนมากๆเพราะว่าดูได้จาก teaser เราจะเห็นว่ามันมีหลายซีนมากๆที่เป็นค่อนข้างซีนใหญ่แล้วก็ใช้เวลาถ่ายทำค่อนข้างนานแล้วเรา ไปต่างจังหวัดกันค่อนข้างหลายวันด้วยอะเนาะครับก็เรียกได้ว่าแบบทุกคนเต็มที่แล้วก็ทุ่มเทกันมากครับ
สรุปว่า teaser นี่คือหลอกคนดูไหมคะ
ไม่เอ๊ะ
อ่า อันนี้ก็ไม่แน่นะครับผมอาจจะมีแบบว่าให้คนดูไปลุ้นติดตามว่าเพราะด้วยเรื่องของเราเนี่ยอาจจะเป็นไม่ได้เรื่องมาจากอิงมาจากนิยาย
ครับ อืม
แต่ว่าเราก็เหมือนแบบอยากให้ทุกคนไปร่วมลุ้นติดตาม
ครับ
คือเรายังเล่นเองยังตื่นเต้นเองเลยว่าเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปอย่างเงี้ยครับผม
อ่า ครับ
อ่าอ่างั้นฝาก
แล้วอย่างฉากจิ้นล่ะคะ เรื่องนี้เยอะไหมขนาดไหน spoil นิดนึง
ถ้าถามว่าเยอะไหมอะครับมันก็เอ่อ นิดนิดหน่อยหน่อยๆเพราะว่าช่วงแรกๆอย่างตัวละครที่ฟลุกกับพี่โอมเขาเล่นเนี่ยก็จะแบบอาจจะไม่ถูกกันอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังจากที่เอ้ย spoil อีกแล้วก็ต้องไปดูว่าเราจะสานสัมพันธ์กันได้ยังไงแล้วก็แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรเงี้ยฮะ
ผมว่าเรียกได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เราเป็นแบบเล่นฉีกกฎออกมาจากจากเดิมๆเลย
อืม ที่เราเคยเล่น
แบบว่าเปิดเรื่องมาเนี่ยหลาย ๆ คนจะฮะอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยผมใช่ใช่จะแบบว่าแปลกๆครับผม
อ่าครับ ครับ
Love scene ดู
ไม่ใช่อาจจะไม่เริ่มตีขนาดนั้นคืออย่างที่บอกว่า
<laughs> เหงื่อแตกเลย
ด้วยความที่แบบเราแบบปกติปกเราไม่เคยเล่นแบบว่าแบบตีตีกันอะไรอย่างเงี้ยเจอหน้ากันก็เหม็นขี้หน้ากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราไปชมเนาะโอเคฝากหน่อยฝากหน่อยครับ
ครับ
ครับผมฝาก Love at Night Oh My Sunshine Night นะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็หวังว่าหลาย ๆ คนจะชอบเราทีมงานนักแสดงแล้วก็ทำงานกันเต็มที่ แล้วหวังว่าทุกคนเนี่ยจะมีความสุขไปกับพวกเราครับผม
ครับผมก็อย่างที่พี่โอมบอกนะครับพวกเราตั้งใจทำงานชิ้นนี้กันมากๆครับก็อยากให้ทุกคนช่วยเอ่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับทาง เอ ไอ เอส Play ครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปอ่ะ